สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเป็นร้านจิวเวลรี่ออนไลน์ การเซอร์พลอยคือกระบวนการตรวจสอบและรับรองคุณภาพของอัญมณีโดยสถาบันอัญมณีศาสตร์ ในใบเซอร์พลอยจะระบุรายละเอียดต่างๆของอัญมณีเช่น ชนิด สี การปรับปรุงคุณภาพ และคุณสมบัติอื่นๆ เพื่อยืนยันความแท้และคุณภาพของอัญมณี ในบางชิ้นที่ทางร้านไม่แน่ใจในคุณสมบัติพลอย เราได้ผ่านการเช็คพลอยกับสถาบันอัญมณีมาก่อนจำหน่ายค่ะ สินค้าชิ้นแรกแหวนเพชร เรือนทอง 18K หนัก 3.8 กรัม ประดับเพชร 23 ตัง 4 เม็ด และ 3 ตัง 8 เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 1.16 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.1 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 31,500 บาท ความพิเศษของแหวนวงนี้คือได้เพชรเม็ดใหญ่ขนาด 23 ตังวางเรียงชนกัน 4 เม็ดค่ะ บริวารขนาด 3 ตังฝังสอดด้านข้างและลงมาถึงบ่าของแหวน เพชรรวมถึง 1 กะรัตเศษสำหรับท่านที่ไม่ชอบงานสไตล์ฉูดฉาด งานชิ้นนี้เป็นงานเพชรเยอะที่ใส่ประดับในชีวิตประจำวันก็ดูสวยหรูดีค่ะ สีของเพชรเป็นอย่างไรใช้ไปยาวนานแค่ไหนก็ยังคงสีเหมือนเดิมนะคะ สีจะไม่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาค่ะ ทุกชิ้นเป็นเพชรแท้ธรรมชาติค่ะ ต่างหูเพชรดอกไม้ เรือนทอง 90 หนัก 9.3 กรัม ประดับเพชร 12 เม็ด 48 ตังและ 100 เม็ด 0.90 กะรัต ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 1.38 กะรัต ชิ้นงานขนาด2 คูณ 1.9 เซน ราคา 45,000 บาท เป็นงานดีไซน์สวยรูปทรงดอกไม้ กลีบดอกไม้ตรงกลางมีลวดลายฉลุค่ะ งานหน้าใหญ่เพชรเยอะถึงกะรัตกว่า ดีไซน์สวยดูเก็บรายละเอียดค่ะ ดอกไม้คือสัญลักษณ์ของความสวยงามและอ่อนหวาน ไม่แปลกใจว่างานจิวเวลรี่มักมี setting เป็นดอกไม้ค่ะ ชิ้นงานหน้าใหญ่ใส่แล้วเต็มใบหู เป็นงานเพชรขาวบนตัวเรือน 18K ขาว งานละเอียดประณีตน่ามีไว้ใช้ค่ะ สร้อยคอหยกพม่า Type A เรือนทอง 90 หนัก 6.9 กรัม ประดับหยกพม่าเจียระไนทรงกลมและทรงรูปไข่ หน้ากว้างสร้อย 0.8 เซน ตุ้งติ้งด้านล่างสูง 3 เซน ช่วงหยกยาว 11 เซน สายยาว 16 นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอตัว S ราคา 15,800 บาท เป็นงานสร้อยคอหยกล้วนที่ดีไซน์สวย ช่วงจี้ยาว ช่วงล่างเป็นดอกไม้ขยับขึ้นไปจะเป็นผีเสื้อซ้อนกัน2ตัวทั้งสองข้างค่ะ งานหยกเขียวสวยบนตัวเรือนสีทอง ใส่แล้วดูเด่นเพราะช่วงจี้ยาว และตุ้งติ้งด้านล่างขนาดใหญ่ค่ะ เป็นหยกแท้ธรรมชาติ Type A ทุกเม็ด หากต้องการใบเซอร์ร่วมด้วยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 600 บาทค่ะ แหวนอเมทิสต์ประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 8 กรัม ประดับเพชรกลม 6 เม็ด 12 ตัง และเพชรแท่ง 10 เม็ด 40 ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 0.52 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.7 คูณสูง 1.9 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 32,500 บาท ได้อเมทิสต์เจียระไนทรงรูปไข่ประดับตรงกลางที่เหลือเจียระไนทรงกลมประดับซ้อน2ชั้น หน้าแหวนด้านข้างใช้เพชรทรงสี่เหลี่ยมคางหมูหรือเหลี่ยมแชปเปอร์ประดับให้เต็มหน้าแหวน บ่าข้างประดับเพชรเพิ่มความหรูยิ่งขึ้นด้วยเพชรทรงกลมค่ะ เป็นแหวนอเมทิสต์หน้าใหญ่สำหรับท่านที่ชอบพลอยสีม่วง นานๆจะมีแหวน setting แบบนี้ออกมาทีค่ะ ก้านแหวนสมบูรณ์ขนาดมาตรฐานค่ะ แหวนหยกพม่าเจียระไนทรงมาคีล้อมเพชร เรือนทอง 18K หนัก 4 กรัม ประดับหยกพม่าสีเขียวเป็นหยกธรรมชาติ Type A พร้อมใบเซอร์ เพชรทรงกลม 3 ตัง 10 เม็ด และเพชรแท่ง 6 เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 0.50 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.3 คูณสูง 1.7 เซน แหวนเบอร์ 55 ราคา 25,500 บาท เป็นงานขนาดย่อมๆที่ setting ดูสัดส่วนสวยได้พอดีค่ะ เจียระไนทรงมาคีหัวท้ายแหลมเวลาใส่แล้วทำให้นิ้วดูเรียวยาวยิ่งขึ้นค่ะ เพชรที่ล้อมขาวเล่นไฟวิบวับ ตัดกับความเขียวชอุ่มของหยกได้ลงตัวค่ะ ในใบเซอร์ระบุคอมเมนต์ว่าเป็นหยกธรรมชาติที่ไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพใดๆค่ะ สินค้าหากไม่ต้องปรับไซส์หรือเซอร์พลอยชำระก่อน 14 นาฬิกาจัดส่งสินค้าในวันนั้นนะคะ โดยปกติในกรุงเทพหากได้รับ tracking number แล้วจะได้รับสินค้าภายใน 1-2 วันค่ะ ต่างหูโกเมนเจียระไนทรงหัวใจ เรือนทอง 12K หรือทอง 52% หนัก 1.9 กรัม ชิ้นงานขนาดกว้าง 0.6 คูณ 0.6 เซน ราคา 7,200 บาท เป็นงานขนาดไม่ใหญ่นะคะ ได้โกเมนสีน้ำตาลอมแดง เจียระไนทรงหัวใจ โกเมนเป็นพลอยของไทยเป็นหนึ่งในอัญมณีของพลอยนพเก้าค่ะ มีหลายเฉดสี สีต่างๆจะถูกเรียกแตกต่างกันออกไปนะคะ หากเป็นสีเขียวจะเรียกว่าซาวาไรท์หากสีเหลืองส้มจะชื่อสเปซไทค่ะ หากสีอมม่วงจะมีชื่อเรียกว่าโรโดไลท์นะคะ ชิ้นงานขนาดเล็กๆ น่ารัก พลอยเจียระไนออกมาได้สวยสมมาตรดีใช้ในชีวิตประจำวันดูสวยสุภาพค่ะ ชิ้นสุดท้ายกำไลเพชรดีไซน์ เรือนทอง 67% หรือทอง 16K หนัก 30.1 กรัม ประดับเพชร 77 เม็ดรวม 1.90 กะรัต หน้ากำไลกว้าง 1 เซน รอบวง 15.5 เซน กำไลทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้าง 5.4 เซน ช่วงเพชรวัดแนวโค้งยาว 6 เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 88,000 บาท ชิ้นนี้เป็นชิ้นงานที่ขายดีไซน์ค่ะ ทำทรวดทรงดีไซน์ของกำไลออกมาบางท่านบอกว่าคล้ายยางรัดผม งานดีไซน์ออกมาตามที่เห็นค่ะ ตัวเรือนมาแบบทองหนักๆถึง 30 กรัม และฝังเพชรตามแนวโค้งของช่วงกำไลค่ะ ช่วงเพชรจะเป็นครึ่งหนึ่งของกำไลนะคะ เพชรประดับ 77 เม็ด รวมเกือบ 2 กะรัตค่ะ เพชรที่ประดับขาว งานเท่ๆ ใส่แล้วชวนให้มีคนทักจริงๆค่ะ ดีไซน์แปลกตาไม่มีใครเหมือนงานทองหนักเพชรเยอะค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ